ยัง เอออ้วนไม่ต้องสนใจมัน มันจะไถอีกนานไหมฝ้าย ฮะ ไถจนกงขึ้นสนิมแล้วอะ วันๆไม่ทำอะไรหรอกง่วงแล้วก็นอนนอนแล้วก็กวนประสาทชาวบ้าน มานี่
เออก็มันดื้ออะ
ในความหน้ามึนข้อดีก็คือเรียกก็ยังมานะคะ สุดท้ายนี่แหละค่ะผู้ชนะ ความหน้ามึนชนะทุกอย่างค่ะ สุดท้ายก็ได้อ่างจากุชชี่ไปนะคะ ซื้อมา 390 ไว้ให้ฉี่ไว้ให้อึ สุดท้ายก็พากัน DIY เป็นห้องนอนแบบว่า The Look เลยค่ะ ผู้ชนะนะคะ ส่วนผู้อ่อนแอก็แพ้ไปออกมานอนข้างนอกสิจ้ารออะไร นี่ก็เฉบๆไปเลย